ยกเลิกงานประชุมซะฉันมีงานที่กองถ่ายต่อ
ฮะ ยกเลิกเหรอครับ โอ้ยคุณตั๊กครับเดี๋ยว โอ้ คุณตั๊กครับคุณตั๊กเป็นถึงประธานบริษัทเลยนะครับถ้าคุณตั๊กอยากเล่นหนังเนี่ยคุณตั๊กก็ลงทุนเองสักเรื่องแล้วก็เป็นนางเอกไปเลยสิครับจะไปเล่นไปขอทานทำไม
หยุด ประธานรุ่นที่6เนี่ยใครอยากเป็นก็ให้เขาเป็นไปเลยส่วนฉันเนี่ยจะไปตามหาความฝันของตัวเอง ไปแล้วนะบาย
คุณตั๊กครับคุณตั๊กเดี๋ยวก่อนสิครับคุณตั๊ก
อะไรนะครับผมกับไฟถ้าใครแต่งงานก่อนจะได้สืบทอดมรดกเหรอครับ มันไม่เกินไปหน่อยนะครับปู
ผมขอร้องแล้วคุณตั๊กกลับกับผมเถอะครับ
แต่หาเมียมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมจะหาจากที่ไหนแล้วครับ
โอ้ยเลิกตามฉันสักทีเถอะบอกแล้วใช่ไหมว่ายังไงฉันก็ไม่กลับไป
ผมขอพูดตามตรงเลยนะครับ
ปูครับ ฮัลโหล
ทักษะการแสดงคุณตั๊กมีแค่นี้ไม่มีใครเขารับหรอกครับ
โห นี่ดูถูกฉันเหรอ ฉันเป็นนักแสดงหนังสั้นมาตั้งนานประสบการณ์ฉันก็โชกโชนด้วยใครเขาจะไม่รับฉัน
ผมรับ
คุณเป็นใครเนี่ย
คุณเป็นนักแสดงมืออาชีพใช่ไหมครับ
อืม
พอดีเลย ผมมีละครให้คุณเล่นผมต้องการมืออาชีพแบบคุณอยู่พอดี
เห็นยัง
เล่นเป็นคู่มั่นผมนะ ผมให้เดือนละ100,000แต่ถ้าจดทะเบียนแล้วก็แต่งงานด้วยเนี่ยผมให้10 ล้าน
คือว่าฉันเนี่ยขายความสามารถนะฉันไม่ได้ขายตัวแล้วอีกอย่างเนี่ยฉันก็ไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพเลยด้วยฉันคงจะเป็นคู่มั่นอะไร
ผมมีเพื่อนผู้กำกับนะครับ ให้ผมแนะนำให้รู้จักไหมล่ะสนใจหรือเปล่านะไอ้พวกแต่งงานนะมันก็แค่ทำตามสัญญาเฉย
ได้ค่ะ ว่าแต่คุณเนี่ยอยากได้ภรรยาแบบไหนดีล่ะ แบบสาวแซ่บ หรือว่าสาวหวานดี
แล้วแต่คุณเลยครับแต่ ตามผมมา
ได้เลยค่ะเจ้านาย
คุณตั๊ก
เชียร์ ยินดีด้วยนะคะคุณหนูไข่มุกตระกูลเจริญทางศิลปาชีพโชคดีมากๆเลยนะในที่สุดก็ได้ปองดองกับลูกสาวตระกูลเฉลิมขวัญอย่างแก
ก็นะของแบบนี้เนี่ยมันก็เห็นเห็นกันอยู่ตาเนื้ออยู่
นั่นใครอ่ะ
คนนี้เหรอแฟนที่บอก
เดี๋ยวนะ คือผมให้คุณมาแสดงแล้วคุณมาเวไหนเนี่ยเอามาทำไม
เอ้าก็เย็นนี้ฉันมีงานต่อไงแล้วในถุงนี้เนี่ยก็มีพ็อปแต่งตัวฉันเยอะเลยนะ
เอาไปเก็บ
แต่งตัวก็ดูดีแต่ดูกระเป๋าสิเหมือนจะมาเก็บของเก่าขายอะมันนอกมาก low class สุดๆ
ในกระเป๋าใบนั้นมีอะไรอะ เน่ ไปเอากระเป๋าใบนั้นมาให้ฉันดูหน่อยสิ
ได้
นั่นไง คุณย่าผม ย่าครับ
สวัสดีค่ะคุณย่า นี่คือของขวัญเล็กๆน้อยๆจากหนูนะคะ
เธอเองเหรอ เป็นแฟนหลานชายคนโตฉัน
ใช่ค่ะ
น่ารักสดใสมารยาทดี ไม่เหมือนแฟนหลานชายคนเล็กฉัน มาถึงก็จับกลุ่มพูดคุยกัน ไม่มีความเป็นสุภาพสตรีเอาซะเลย
พูดแบบนี้ไม่ลำเอียงไปหน่อยเหรอคะคุณย่าโธ่คุณย่าคะ หนูหาคุณย่าตั้งนานไม่เห็นเจอเลยอะ ต้องรอให้หลานชายคนโตมาก่อนแล้วคะ คุณย่าถึงจะยอมออกมา
ฉันก็ยืนของฉันอยู่ตรงนี้ตั้งนาน เธอเองต่างหากมาถึงก็จับกลุ่มเมาส์มอย ไม่มีเวลามาเห็นหัวคนแก่อย่างฉันหรอก และอีกอย่าง เธอเองยังไม่ได้แต่งเข้าบ้าน อย่ามาทำตัวสนิท
แต่อย่างน้อยเนี่ย หนูก็ยังดีกว่าคนบางคนนะคะ ที่แซงทำเป็นแฟนเพื่อหลอกแต่งงาน ไปเอาของมา นี่คู่หมั้นของพี่มอสเป็นขอทานเหรอเนี่ย นี่คือเสื้อผ้าที่มันซ่อนไว้ค่ะคุณย่า ดูสิคะถ้วยขอทานยังอยู่เลยค่ะ
นี่ ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าอย่ามายุ่งกับของของฉัน
ทำไม ก็แค่ถ้วยอะต่อให้ฉันทำมันแตกเนี่ยแกกล้าทำอะไรฉันฮะ
นี่ ที่นี่คือถิ่นวงตระกูลฉัน เธอกล้าทำแบบนี้ได้ไง เอาของคืนแฟนฉันซะ
โธ่พี่ชาย อย่าขี้งกไปหน่อยเลยนะ ก็แค่ถ้วยราคาถูกๆเนี่ย ถ้าพังเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ก็ได้ เศษเงินนะครับ
โทษทีนะ หลุดมือ
นี่มันของโบราณราคาแพงเลยนะ เธอกล้าทำแตกเนี่ย มีปัญญาชดใช้ใช่ไหม
นี่แกกล้าขู่ฉันเหรอ ขอทานแบบแกเนี่ย จะมีถ้วยราคาแพงแบบนี้ได้ยังไง
พอสาวๆอย่าทะเลาะกันเลย งั้นเอางี้ เอาไป50,000ซะ ไปซื้อใหม่ แค่นี้ก็น่าจะพอมั้ง
ไม่มีใครอยากได้เงินทั้งนั้นน่ะ ขอโทษแฟนฉันซะ
ทำไมฉันต้องขอโทษด้วยอ่ะ ฉันเป็นคุณตั๊ก991กรุ๊ปนะ
เธอคือตั๊ก แล้วฉันเป็นใครอะ
แกก็เป็นขอทานไง
ออกไปซะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมออกไปสิขอทาน
ที่ฉันบอกอ่ะหมายถึงเธอ
แล้วฉันเกี่ยวอะไรอะคะ
ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น พวกเธอไม่สมควรอยู่ในงานนี้ ออกไปหรือจะให้ฉันเรียกรปภ.ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าเธอเป็นใครจะร่ำรวยขนาดไหน แต่ตระกูลฉันน่ะไม่ต้องการคนที่ทำตัวต่ำๆอย่างเธอ
คุณย่าคะ แค่ถ้วยใบเดียวเนี่ยไม่ต้องว่ากันแรงขนาดนี้ก็ได้เลยค่ะ
แค่ถ้วยใบเดียวอย่างนั้นเหรอ แล้วเธอรู้ไหมว่านี่มันคือถ้วยอะไร
เฮ้ย นี่มันถ้วยโบราณนี่ ฉันจำตานี้ได้อะ
ฉันเคยเห็นถ้วยนี้เมื่อหลายปีก่อน มีคนประมูลไปล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ชดใช้ตามราคามาด้วยนะจ๊ะ
แกก็แค่ขอทานอะจะมีถ้วยราคาแพงอย่างนี้ได้ยังไง ของปลอมหรือเปล่านะฮะ
เอ้า ก็เธอบอกว่าเธอเป็นคุณตั๊กไม่ใช่เหรอ ฉันได้ยินมาว่าคุณตั๊กเนี่ยเขาชอบสะสมของเก่านะ เพราะงั้นเนี่ยเธอก็น่าจะรู้นะว่ามันจริงหรือว่าปลอม หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เธอเป็นตั๊กตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ
ฉันนี่แหละตั๊กตัวจริง แค่ล้านเดียวเนี่ย เดี๋ยวฉันให้เลขาเช็คมาให้ก็ได้ ถือซะว่าให้เงินขอทานก็แล้วกัน ฮัลโหล ช่วยเอาเช็คเงินสดมาฉันที
นี่ เดี๋ยวนี้วงการแสดงเนี่ยเขาเล่นใหญ่ขนาดนี้เหรอถึงเอาของจริงมาเล่น
ก็บอกแล้วว่าฉันเนี่ยนักแสดงมืออาชีพ
นั่นไง เช็คฉันมาละ
นี่มันไม่บ้านของฉันนี่
ไข่มุก เช็คเนี้ยเป็นของตระกูลเฉลิมขวัญนะ ถ้าเกิดว่าหนูเอาไปใช้อ่ะอาจจะโดนข้อหาขโมยได้นะ
เฮ้ยนี่แม่ ไว้หนูแต่งงานเมื่อไหร่เนี่ย ค่อยหามาคืนเขาจบแล้วมานี่ นี่ไงเช็คเงินสด เดี๋ยวฉันเซ็นให้เดี๋ยวนี้แหละ
ป้าคะ ป้าแน่ใจนะคะ ว่าคนนี้เนี่ยคือคุณตั๊กเจ้านายของป้า
ใช่ค่ะ เขาเป็นเจ้านายของฉันค่ะ
แต่ว่าเช็คนี้เนี่ยมันจำกัดวงเงินแค่500,000เดี๋ยวฉันโทรหาเลขาของคุณตั๊กดีกว่าให้เอาเช็คมาให้
เดี๋ยวนะนี่แกเอาเบอร์เลขาฉันไปได้ไงอะ
ก็หาจากในเน็ตไง
ไข่มุก เราออกจากงานนี้กันเถอะ
คุณตาครับ
คนนี้เลขาคุณไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่าคุณคือ
ผมเอาเช็คเล่มใหม่มาให้คุณแล้วนะครับ
รีบมาสิ
แต่ก่อนอื่นเขียนสาเหตุการใช้เงินมาหนึ่งหน้ากระดาษแล้วก็รบกวนเขียนรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยนะครับ
ฮะเน่ฉันใช้เงินตัวเองนะทำไมต้องเขียนรายงานด้วยอ่ะ
แต่ว่า เราก็ทำแบบนี้กันมาตลอดนะครับคุณตั๊กลืมแล้วเหรอครับ
เออ ไม่ลืมเขียนก็เขียนมาสิ
คิดให้ดีนะ ถ้าลายนิ้วมือของเธอลงบนกระดาษแผ่นนี้แล้วเนี่ยจะมีผลทางกฎหมายทันทีเลย
นี่เพอเจ้อของเธอฮะ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ คุณตั๊กครับ เราได้หลักฐานมาแล้วครับ
ฮะนี่ แกรู้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอว่าฉันไม่ใช่ตั๊กอะ นี่แกแกล้งฉันใช่ไหมฮะฮะ
ใช่ ฉันแกล้งเธอยายของปลอม คนอะไรเนี่ยปลอมทั้งหน้าปลอมทั้งสันดานเลย
สรุปคุณคือคุณตั๊กจริงๆใช่ไหม
เปล่านี่ ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันก็เป็นภรรยาของคุณอยู่นี่ไง